โปรดสแกน คิว อาร์ Code หรืออุดหนุนสินค้าปักตะกร้าในคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนพวกเราทีมงาน Wow Story ให้มีกำลังใจและอยู่กับเพื่อนๆไปอีกนานๆด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนด้วยหัวใจค่ะ
ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนเกิดปีมะแม ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมโดยส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ค่อนข้างอ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆรอบตัว แพะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ในปีมะแม ถือเป็นสัตว์ที่รักสงบมากที่สุดในบรรดา สิบสอง นักษัตริย์ หากจะถามถึงแรงบันดาลใจในชีวิต สำหรับคนปีมะแม คงไม่ใช่เรื่องชื่อเสียงเกียรติยศ เงินทอง หรืออำนาจ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคง และได้ทำในสิ่งที่รักหรือพอใจเท่านั้น ในส่วนลึกแล้ว คนปีมะแม ต้องการที่จะอยู่ในโลกแห่งความสงบสันติ ไม่ชอบเรียกร้องอะไรจากใคร และไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องอะไรจากคุณเช่นกัน แม้จะเป็นเช่นนั้น คุณก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้าม สามารถสร้างมิตรภาพกับผู้อื่นได้ง่าย บางครั้งคุณอาจเป็นนักฝันกลางวัน ไม่ชอบการซุบซิบนินทา และมักมองโลกในแง่ดี คนปีมะแม ไม่ค่อยอยากทำร้ายใครให้เจ็บปวด และมักพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เด็กๆที่เกิดปีมะแมมักขี้ตกใจ ขี้อาย ดังนั้นจึงควรดูแลไม่ให้พวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง เพราะนั่นจะช่วยให้พวกเขาแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ เมื่อพูดถึงเรื่องความรัก คนปีมะแมค่อนข้างระมัดระวังตัวเอง หากยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไร คุณมักจะยังไม่ลงลึกในความสัมพันธ์นั้น แต่เมื่อความรักเกิดขึ้น คุณเป็นคนที่อยากให้คู่รักเข้าใจ และให้อภัยในความผิดพลาดของคุณ คุณไม่ชอบทำงานในสภาวะกดดัน หรืออยู่ท่ามกลางเรื่องการเมืองในที่ทำงาน คนปีมะแมเป็นคนธาตุดิน ซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะต่างๆ เช่น ม้าม ตับอ่อน กระเพาะ กล้ามเนื้อ และช่องปาก สิ่งเหล่านี้มีผลต่อสุขภาพของคุณโดยตรง ดังนั้น คุณควรบำรุงร่างกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการทานขิง เพราะช่วยกระตุ้นธาตุไฟ และส่งเสริมระบบการย่อยให้ทำงานได้ดีขึ้น ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เน้นการยืดกล้ามเนื้อ หรือกิจกรรมเบาๆที่ไม่รุนแรง สรุปแล้ว ปีมะแม เป็นปีของคนที่อ่อนโยน สุภาพ และรักความสงบ คุณมีเสน่ห์ทางสังคม และความสามารถในการสร้างมิตรภาพ แต่ยังคงรักษาความเป็นตัวเอง มีความระมัดระวังในความรัก และใส่ใจสุขภาพด้วยความรอบคอบ นี่คือภาพรวมของนิสัย และลักษณะเฉพาะของคุณปีมะแม ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และเตรียมตัวรับมือกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้อย่างราบรื่น คนเกิดปีมะแม ธาตุไม้ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อายุ สิบเอ็ด ปี และผู้ที่เกิดปีมะแม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้สำหรับคนที่เกิดปีมะแม ธาตุไม้ ถือเป็นปีที่มีโอกาสขยับขยายและก้าวหน้า ทั้งในเรื่องของชีวิตส่วนตัว และในแวดวงสังคมรอบตัว โดยเฉพาะความพยายาม และการลงแรงที่คุณได้ทำมาตลอดในปีที่ผ่านมา จะเริ่มส่งผลเป็นการยอมรับและคำชมจากคนรอบข้าง ดาวเทียนคุย และดาวเทียนเหย ยังส่งพลังสนับสนุนให้คุณได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ และมีโอกาสได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงาน หรือโครงการที่คุณรับผิดชอบอยู่ ผลของความขยัน ความตั้งใจ และความอดทนของคุณจะเริ่มปรากฏอย่างชัดเจน และสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองว่า ความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่า ดาวมงคลที่เคลื่อนผ่าน ยังช่วยให้ความตั้งใจและแรงงานของคุณ เปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ทั้งเรื่องความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า และแม้แต่เรื่องเงินทองหรือชื่อเสียงในสังคม แต่ต้องระวังเรื่องความเร่งรีบ เพราะอารมณ์ใจร้อน หรือความสะเพร่าจากเรื่องเล็กๆ อาจบานปลายกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ นอกจากนี้ ดาวร้ายบางดวงจะเพ่งเล็งเข้ามา ทำให้ในบางช่วงปี เกิดเรื่องวุ่นวายไม่ขาดสาย คุณอาจต้องเตรียมใจ และวางแผนรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ทั้งในเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน และบางครั้งความสำเร็จของคุณเอง ก็อาจนำมาซึ่งความอิจฉา หรือผู้หวังร้ายที่แอบซ่อนอยู่รอบตัว สิ่งสำคัญในปีนี้คือ การใช้ความสงบและความนิ่ง เป็นเครื่องมือในการเอาชนะอุปสรรค อย่าให้ความใจร้อน หรืออารมณ์ชั่วขณะมาทำให้คุณตัดสินใจพลาด เหมือนคำคติจีนที่กล่าวว่า สายน้ำสงบ ลึกและทรงพลัง คุณควรเป็นเช่นนั้น ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความรอบคอบ วางแผนและใช้สติในการจัดการทุกสถานการณ์ หากคุณสามารถรักษาความสงบและใช้วิจารณญาณ คุณจะสามารถผ่านปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างราบรื่น และในเวลาเดียวกัน สิ่งที่คุณสร้างมาอย่างตั้งใจในปีนี้ จะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงให้ชีวิตของคุณขยับขยายไปได้อีกขั้น ทั้งเรื่องความสำเร็จในงาน ความสัมพันธ์ และความมั่นคงทางการเงิน ปีนี้เป็นปีแห่งการทำงานหนัก แต่ผลตอบแทนที่ได้คุ้มค่า เป็นปีที่คุณต้องระวังเรื่องความใจร้อน และความวุ่นวายรอบตัว แต่หากคุณสามารถรักษาความสงบ และใช้ความรอบคอบ ทุกสิ่งจะเกิดผลดีตามที่คุณตั้งใจไว้ ปีนี้จึงถือเป็นปีของการเติบโต การก้าวหน้า และการเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆจากความพยายามในอดีต ด้านการงาน การงานของคุณในปีนี้จะมีจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมสำหรับการสร้างความสำเร็จใหม่ๆ ดาวมงคลจรส่องสว่าง ทำให้คุณได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานประจำ การบริหารโครงการ หรือการขยับขยายกิจการ ล้วนมีโอกาสได้รับคำแนะนำและแรงสนับสนุน ที่ช่วยให้คุณก้าวหน้าได้รวดเร็ว คุณอาจพบว่าการขยายต่อยอดจากสิ่งที่เคยทำอยู่แล้ว หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เป็นแนวทางที่ช่วยสร้างผลลัพธ์ที่ดี และลาภผลที่มั่นคง โอกาสเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากคุณสามารถจัดการเวลา และวางแผนอย่างรอบคอบ อย่างไรก็ตาม ในปีนี้ก็ยังมีสิ่งที่คุณต้องระมัดระวัง ความใจร้อน หรือความพยายามเร่งผลลัพธ์เกินไป อาจนำมาซึ่งความผิดพลาดที่ไม่จำเป็น และอาจเสียโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดาย นอกจากนี้ยังต้องคอยสังเกตภัยจากผู้หวังร้าย หรือการแข่งขันในรูปแบบต่างๆ แม้ว่าจะมีผู้สนับสนุน แต่การไม่ระวังตัว ก็อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือปัญหาเล็กๆที่ขยายใหญ่ได้ ศาสตร์จีนแนะนำให้คุณใช้หลัก ตรองให้รอบคอบ ก่อนลงมือทำ ให้คุณพิจารณาแต่ละโอกาสก่อนตัดสินใจ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ ผลกระทบ และแนวทางสำรองให้ชัดเจน หากคุณสามารถทำได้ การตัดสินใจใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือขยายธุรกิจเก่า ก็จะนำมาซึ่งผลสำเร็จ และลาภผลที่มั่นคง ในปีนี้การวางแผนและการบริหารจัดการเวลาจะเป็นกุญแจสำคัญ คุณควรแบ่งเวลาให้เหมาะสมระหว่างการทำงานหนัก และการปรึกษาผู้รู้ การสร้างเครือข่าย หรือขอคำปรึกษาจากผู้มีประสบการณ์ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และลดความเสี่ยงจากความผิดพลาด ปีนี้ยังเหมาะสำหรับการพัฒนาทักษะส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ การฝึกอบรม หรือการเสริมความรู้ด้านบริหาร สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถต่อยอด และปรับตัวได้ดียิ่งขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นว่า ความรอบคอบและการวางแผนอย่างมีระบบ ช่วยให้คุณก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง และสร้างผลงานที่น่าภูมิใจ สรุปได้ว่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ การงานของคุณเต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย หากคุณสามารถใช้สติไตร่ตรอง วางแผนอย่างรอบคอบ และระมัดระวังความใจร้อน รวมถึงผู้หวังร้าย คุณก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลสำเร็จ และสร้างลาภผลที่มั่นคง ตามหลักคำสอนจีนที่ว่า ตรองให้รอบคอบ ก่อนลงมือทำอย่างแท้จริง ด้านโชคลาภ การเงินของคุณในปีนี้ถือว่ามั่นคง และยังมีโอกาสเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เพราะผลจากความพยายามในงานหรือธุรกิจที่คุณทำ กลุ่มดาวมงคลจะส่งเสริมให้เรื่องเงินทองของคุณคึกคัก โอกาสในการรับลาภผลมักมาจากความขยันและความสามารถ ไม่ใช่โชคจากลาภลอย คุณจะต้องลงแรง และใช้ความคิดให้เต็มที่ จึงจะเห็นผลตอบแทนที่แท้จริง อย่างไรก็ตาม คุณควรระมัดระวังการตัดสินใจลงทุนอย่างรีบร้อน เพราะอาจทำให้เกิดความผิดพลาดหรือเสียหายได้ง่าย เช่นเดียวกับการใช้จ่ายตามใจมากเกินไป อาจทำให้เงินทองที่มีอยู่หมดไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น การวางแผนการเงินและการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ถือเป็นสิ่งสำคัญในปีนี้ นอกจากนี้ เรื่องเงินเงินทองทอง คุณต้องไม่โลภและไม่ประมาท ควรสังเกตให้ดี ว่ามีสิ่งใดที่อาจทำให้คุณตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หรือถูกเอาเปรียบโดยผู้ไม่หวังดี คติจีนที่เหมาะสำหรับคุณในปีนี้คือ ทรายเม็ดเล็ก สั่งสมเป็นหอคอย ซึ่งสื่อถึงการเก็บออมทีละเล็กทีละน้อย และเลือกการลงทุนที่มั่นคง หากคุณมีวินัยในการจัดการเงิน และไม่ปล่อยให้ความโลภหรือความรีบร้อนครอบงำ คุณจะสามารถผ่านปีนี้ไปได้อย่างราบรื่น โอกาสในการสะสมทรัพย์สิน และเพิ่มพูนรายได้มีสูง แต่ทุกอย่างจะต้องเกิดจากความอดทน และความรอบคอบ ความขยันของคุณจะนำมาซึ่งลาภผลที่มั่นคง และความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ดังนั้น ในปีนี้ควรหมั่นตรวจสอบการใช้จ่าย วางแผนการลงทุนให้รอบคอบ ไม่เสี่ยงเกินจำเป็น และให้ความสำคัญกับการเก็บออม สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความมั่นคง และเพิ่มโอกาสให้คุณมีทรัพย์สินมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งโชคจากสิ่งลี้ลับ หรือความบังเอิญ เมื่อคุณเดินตามแนวทางนี้ ปีนี้จะเป็นปีที่การเงินของคุณเติบโต มั่นคง และเต็มไปด้วยโอกาสดีๆที่คุณสร้างขึ้นเอง ด้านความรัก ความรักของคุณในปีนี้มีพลังมงคลอบอวลรอบตัว พลังของดวงดาวช่วยส่งเสริมให้คุณมีเสน่ห์และความน่าเชื่อถือในสายตาผู้อื่นอย่างชัดเจน สำหรับคนที่ยังโสด ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ เพราะคุณมีโอกาสพบรักใหม่จากแวดวงการทำงาน การศึกษา หรือแม้แต่ในคอร์สเรียน และงานสัมมนาต่างๆ สิ่งสำคัญคือ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากพลังมงคล ที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้ความสัมพันธ์เริ่มต้นได้อย่างราบรื่น แต่ในขณะเดียวกัน คุณควรระวังเรื่องคำพูดและท่าที เพราะการประชดประชัน หรือการใช้คำพูดตรงเกินไป อาจทำให้ความสัมพันธ์ใหม่สั่นคลอนตั้งแต่เริ่มต้น ความรักที่งดงาม ต้องการความอ่อนโยน การให้เกียรติ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารอย่างจริงใจ เปิดใจพูดคุยกับอีกฝ่าย และพยายามเข้าใจความรู้สึกของกันและกันให้มากขึ้น อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเล็กน้อย สะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ คติจีนที่เหมาะสมกับความสัมพันธ์ของคุณในปีนี้คือ สายน้ำน้อยไหลยาว ซึ่งหมายถึงการดูแลความรักอย่างอ่อนโยนและต่อเนื่อง ไม่รีบร้อน แต่ค่อยๆรักษา และบำรุงความสัมพันธ์ให้มั่นคง การอดทน และความละเอียดอ่อนในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น จะทำให้ความรักของคุณยืนยาว และเติบโตอย่างมั่นคง นอกจากนี้ คุณยังควรหมั่นสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและปลอดภัยให้กับคู่ของคุณ แม้ในช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างมีภาระ หรือเรื่องกังวลใจ การแสดงความห่วงใยเล็กๆน้อยๆ หรือคำพูดที่จริงใจ จะช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น อย่าลืมว่าความรักที่มั่นคง เกิดจากการใส่ใจอย่างสม่ำเสมอ และความพยายามของทั้งสองฝ่ายในการรักษาความสัมพันธ์ให้เติบโตไปด้วยกัน ความรักในปีนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสและความสุข หากคุณรู้จักใช้สติ ความอดทน และความอ่อนโยนควบคู่กัน ด้านสุขภาพ สุขภาพของคุณในปีนี้จำเป็นต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ ทั้งต่อร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่สะสมความเหนื่อยล้ามาตลอดหลายปีที่ผ่านมา การพักผ่อนที่เพียงพอ และการดูแลอาหารการกินให้เหมาะสม จะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ควรเลือกอาหารที่ปรุงแต่งไม่จัดเกินไป เน้นผัก ผลไม้ และโปรตีนที่ย่อยง่าย เพื่อลดภาระการทำงานของระบบย่อยอาหาร นอกจากอาหารแล้ว การออกกำลังกายเบาๆที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจสงบ เช่น การเดินช้าๆ โยคะ หรือฝึกหายใจแบบชี่กง จะช่วยให้คุณมีสมดุลทางร่างกายและจิตใจ หลีกเลี่ยงความเครียดสะสม เพราะตามคติจีน ความเครียดเรื้อรัง ทำให้พลังชี่ในร่างกายติดขัด ซึ่งอาจส่งผลต่อการนอนหลับและระบบภูมิคุ้มกัน คนที่อายุสูง ควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆภายในบ้าน เช่น การลื่น การสะดุด หรือการหกล้ม เหตุการณ์เล็กๆเหล่านี้ หากเกิดขึ้น อาจนำไปสู่การบาดเจ็บรุนแรง จนทำให้ต้องพักรักษาตัวนาน ดังนั้น การจัดบ้านให้ปลอดภัย เก็บของให้เรียบร้อย และติดตั้งราวจับบริเวณห้องน้ำหรือบันได ถือเป็นการป้องกันที่จำเป็น ส่วนเด็กในครอบครัว ต้องระวังอุบัติเหตุจากของมีคม หรือการลื่นล้มขณะวิ่งเล่น อาจทำให้เกิดเลือดตกยางออก หรือบาดเจ็บที่ต้องได้รับการรักษา ผู้ปกครองควรสอนให้เด็กเล่นอย่างระมัดระวัง และมีการตรวจสอบอุปกรณ์ หรือพื้นที่เล่นอย่างสม่ำเสมอ คติจีนที่เหมาะกับสุขภาพของคุณในปีนี้คือ ใจสงบ กายก็เย็นตาม ความสงบทางใจจะช่วยให้พลังชี่ไหลเวียนได้อย่างสมดุล ลดความดุเดือด หรือความเครียด และช่วยให้ร่างกายสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถฝึกทำสมาธิสั้นๆทุกเช้าและเย็น เพื่อปรับสมดุลร่างกายและจิตใจให้พร้อมรับพลังดีในปีนี้ ด้วยการใส่ใจทั้งด้านร่างกายและจิตใจ คุณจะสามารถลดความเสี่ยงต่อโรคภัย และอุบัติเหตุ พร้อมทั้งเสริมสร้างพลังชีวิตให้แข็งแรง สร้างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ให้เป็นปีที่คุณดูแลสุขภาพได้ครบทั้งร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริง ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีมะแมธาตุไม้ในปีนี้ ได้แก่ หก เก้า สาม สอง หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ห้า วัตถุมงคลประจำปีมะแม ได้แก่ พระพุทธไสยญาติ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศเหนือ สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศใต้ ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู